สวัสดีครับ อยู่กันที่เกมไพ่เท็กซัสโบย่ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โหมดสล็อตนะครับ วิดีโอต่อจากนี้เป็นการเล่นเพื่อความบันเทิงไม่มีการชักชวนใดๆนะครับ ไปลุยกันเลยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฟินิกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกมฟินิกเราจะกด run auto 25 ครั้ง ครั้งละ 2,000 นะครับ run มาไม่กี่ครั้งก็ได้โบนัสกันเลย โบนัสได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ มาสุ่มนกฟินิกกันครับ เราได้สีอะไรครับ เราได้สีม่วงมา2ตัวครับ สีทอง1ตัวแล้วก็สีเขียวอีก1ตัว แล้วเราได้สีม่วงครับ 120,000 โอ้โห คุ้มมากๆครับ มาต่อกันที่ bet 5,000 ครับ พอมีทุนแล้วนะครับ ก็ลุยต่อเลยแล้วได้มาอีกแล้วครับ big win 22,000 ครับ รางวัลแตกต่อเนื่องเลยครับ แล้วมาไม่หยุดเลยครับ อันนี้คืออะไรครับ free spin ครับ เราได้หมุนฟรี 5 ครั้งครับ ไปลุยกันเลยครั้งที่1ได้อะไรครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ครั้งที่3ได้มาอีกแล้วครับ 25,000 big win ครับ โอ้โห free spin มารัวๆเลยครับ ต่อด้วยเท่าไหร่ครับ 52,000 big win อีกแล้วครับ โอ้โห bet 5,000 ได้มาแล้ว 81,000 ครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วครั้งสุดท้ายได้เพิ่มมาเป็น 93,000 ชิปครับ โอ้โห สายสล็อตไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วเราไปต่อกันที่ไก่ทองนำโชคครับ สายสล็อตต้องไปลุยกันนะครับ พอมีทุนแล้ว bet ที่ 22,000 ครับ ทดลองเกมใหม่หน่อยครับ แล้วอะไรครับ มารัวๆครับ จังหวะนี้ได้มา 37,500 ชิปครับ แล้วได้เข้าไปหมุนฟรีอีก 10 ครั้ง โอ้โห bet ได้ครั้งเดียวเองนะครับ ได้รางวัลรัวๆครับ ตอนนี้ได้ชิปสะสมอยู่ 37,500 ชิป หมุนฟรีมาได้หลายครั้งแล้วครับ ตรงนี้แล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ได้มาเป็น 50,000 ชิปแล้วครับ จาก bet 22,000 ครับ แล้วได้ free spin เพิ่มมาอีก 10 ครั้งครับ โอ้โห ได้ฟรีรัวๆเลยครับ ตอนนี้ free spin เรามี 17 ครั้งเราหมุนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ชิปมาที่ 120,000 ชิปแล้วนะครับ ก็ยังมี spin ต่ออีก 9 ครั้งครับ ยังเหลือครับ ยังเหลือ มาดูว่าจะมีรางวัลใหญ่หรือเปล่าครับ หมุนไปเรื่อยแล้วได้มา 150,000 แล้วครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ไม้นี้ เหลือ 7 ครั้งเท่านั้นครับ ตัวนี้ free spin นะครับ แล้วมาครั้งที่ 5 มาโอ้โห big win มา 240,000ครับ รวมชิปรวม 390,000แล้วครับ ตรงนี้ bet 22,000เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็น free spin อยู่ 4 ครั้งครับ ยาวไปครับ ยาวไปคืนนี้ เหลือ 3 ครั้งสุดท้ายตอนนี้ชิปรวมอยู่ที่ 423,750 ชิปแล้วเหลือครั้งสุดท้ายครับ ได้อะไรเพิ่มหรือเปล่าครั้งสุดท้ายนะแล้วได้ชิปรวมมา 423,750 ชิปจาก free spin ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับไก่ทองพาโชคตรงนี้ยังเหลืออีก 2 ครั้ง แล้วครั้งสุดท้ายจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่ามาครับ ครั้งสุดท้ายของเรา ครั้งสุดท้ายของเรา อย่าบอกนะว่า ได้รางวัลหมุนฟรีอีก 10 ครั้งอีกโอ้โห นี่ชิปสุดครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ได้เพิ่มมาอีก 10 ครั้งครับ แล้วมาต่อครับครั้งสุดท้ายของ free spin มีชิปอยู่ 80,000 แล้ว big win มาอีกแล้วครับ165,000ครับ ชิปรวมไป 251,250 ชิปครับจาก bet 22,000 แล้วมาหมุนปกติเหลือครั้งสุดท้ายแล้วได้ big win เพิ่มมาในครั้งสุดท้าย 127,500 ชิปครับ เล่นง่ายๆ ไก่ทองพาโชคที่โหมดสล็อตของแอปโบย่าสนใจดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store